สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอฟ ทักษอรเปิดปากพูดครั้งแรกกลางรายการหลังโดนลือซุ่มคบหนุ่มรุ่นน้องแอฟ ทักษอรคุณแม่ลูกหนึ่งคนสวยโดนชมพู่อารยาแซวคุยกับเด็กจุดประเด็นร้อนทำเอาคนไปขุดหาหนุ่มคนนั้นเป็นใครจนตกเป็นข่าวใหญ่กับหนุ่มๆมาหลายวันโดยพุ่งเป้าไปที่หนุ่มหล่อไม่ว่าจะเป็นต่อ ธนภพ ทิมพิธาหมอเหน่งสรันตี๋ ธนพลเป็นต้นซึ่งล่าสุดวันที่ 11 ตุลาคมแอฟ ทักษอรออกมาพูดเองจากปากกรณีที่เกิดขึ้นขณะไปทำหน้าที่พิธีกรข่าวในรายการหนึ่งถึงการโพสต์ดังกล่าวว่าเกรงใจเพราะทุกท่านก็ให้สัมภาษณ์ถึงแอฟดีให้เกียรติถ้าแอฟจะสัมภาษณ์ก็ต้องให้เกียรติทุกท่านเหมือนกันแค่นั้นแค่อยากชี้แจงว่าไม่ใช่คำพูดของแอฟส่วนกรณีตกเป็นข่าวกับหนุ่มๆในช่วงนี้แอฟเคลียร์ชัดว่าก็ไม่มีทุกคนที่อยู่ในข่าวก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดเลยที่ดีมากเลยด้วยทุกคนก็น่ารักก็มีการคุยกันแบบนี้ก็ขอโทษกันไปมาเกรงใจไม่ใช่อะไรขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ